เรามาสอย ต้น ลูกลูกเอาไปกอดกัน ต้นเอาไปกอดลูกเอาไปกอด แก่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาไปบ่มในบ้านเอา เดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวมันร่วง ตะกร้อของเรา โอ้ ได้ลูกนึงละ โอ้ย ร่วงเลย ไม่ได้องศาไม่ได้องศา โอ้ย ร่วงอีกอะ สองลูกเลย ได้สองลูกแล้ว โอ้ย ตะกร้อทำจากขวด ขวดพลาสติก พอได้นะเพราะมือเรายื่นไม่ถึงไง สอยมาได้ครึ่งกระแป๋ง แก่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาบ่มเอา เพราะอยู่ที่ต้นก็ร่วง ร่วงหนอนกิน กินไม่ทันหนอน หอม อันนี้ โดนขวดกระแทกเป็นแผลเลย เอามาบ่มเอาเหมือนมะม่วงบ้านเรามะม่วงบ้านเราก็บ่มเนาะ ถึงจะได้กิน ถ้ากินแบบกรอบนอกนุ่มในก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยหวาน ได้มาครึ่งกระแป๋ง แอปริคอต จะว่าไปก็คล้ายๆกับลูกท้ออะ ถ้าลูกเล็กๆก็เหมือนลูกท้อเลย แต่ลูกเล็กๆตอนที่เขายังไม่แก่นะ เหมือนลูกท้อเลย น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่คนละ สายพันธุ์